สวัสดีครับ พบกับช่อง ป๋าดาก Official นะครับวันนี้เราก็ มากันที่พุทธมณฑลอีสาน พระธาตุนาดูน นะครับ สิ่ง เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองสารคาม นะครับเป็นพระธาตุ อะไรนะนครจำปาสี นะครับ นครจำปาสี พระธาตุนาดูนพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัด สารคาม นะครับอำเภอนาดูน นะครับก็ มาก็จาก วัดป่า วังน้ำเย็นก็ ใช้เวลาเกือบเกือบชั่วโมงแหละนะครับใช้เวลาเกือบเกือบชั่วโมงก็ถือว่าไกลพอสมควรอยู่ นะครับพระธาตุจำปาเอ่อพระธาตุนาดูน นะครับเป็นพระธาตุนาดูน แล้วก็ พามาชม นะครับพามาชม เมืองนครจำปาสี นะครับเป็นเมืองโบราณพันปี นะครับเป็นเมืองโบราณพันปี ซึ่งพระธาตุนาดูนนี้ก็เมื่อก่อนนี้ก็ มีการขุดพบ ขุดพบพระ พระเครื่อง พระบูชา นะครับ เป็นพระดินเผาเป็น พระ แผงหลาย แบบหลายชนิดนะครับ อันนี้ก็ เป็นอีก อ่า อีกหนึ่งอีกหนึ่ง อีกหนึ่งปางปางพระนาคปกที่ค้นพบขุดพบใน บริเวณเขตพระธาตุนาดูนแห่งนี้ นะครับ ก็จะเป็น พระธาตุเอ่อพระบูชาพระนาคปกนะครับศิลปะ ทางเขมร นะครับศิลปะทางเขมรนะ ครับเป็นศิลปะทางเขมร นะครับ ก็ ประชาชน ก็เข้ามากราบไหว้ ขอพรกันเยอะอยู่นะครับพอสมควร กราบไหว้บูชา ไหนๆเรามาแล้วเราก็ ขอถ่ายทอดบรรยากาศให้ ชม ที่ มองหาพระ พระพิมพ์ที่เอพระพระดินเผาที่มีอยู่ที่บ้านหนึ่งองค์ นะครับมีอยู่ที่บ้านหนึ่งองค์ มองเห็นแล้วว่าคล้ายๆกับ องค์ที่อยู่ตรงนี้หรือเปล่า นะครับเดี๋ยวถอดรองเท้าเข้าไปถ่าย เดี๋ยวถอดรองเท้าเข้าไปถ่าย ให้ดูว่า องค์เนี้ยคล้ายๆกับอยู่ที่บ้าน นี่นะครับองค์นี้ เหมือนเหมือนที่มีอยู่ที่บ้านนะครับเหมือนที่มีอยู่ที่บ้าน เป็นพระหินทราย อ่าเป็นพระปั้นหินทรายปางนาคปก นะครับเป็นพระ อ่าปั้นหินทรายปางนาคปก แล้วก็จะมีเม็ด พลอยเป็นพลอยเก่านะครับพลอยเม็ดเล็กๆนะครับ เป็นพลอยเก่าเม็ดเล็กๆอยู่แต่ว่าไม่ไม่ โอเคนะครับ เอาว่าคลิปนี้เอายาวๆหน่อยเอาสักคลิปเดียวก็พอ นะครับคลิปนี้เอายาวๆหน่อยเอาคลิปเดียวก็พอ
และรายการก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับ คนหัวหน้าพร้อมกับผมหนึ่งนาคาต้องบอกว่า เรื่องราวความเชื่อ และก็เรื่องราวแห่งศรัทธาในพระพุทธศาสนา พระธาตุนาดูนยังเป็นพุทธสถานพระธาตุเจดีย์ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ยังคงไว้ซึ่งความศรัทธาของพวกเราชาวพุทธ ท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าสถานที่ใดพวกเราสร้างความดีประกอบอยู่ในคุณงามความดีรักบ้านรักษาศาสนา พวกเราจะ และวันนี้
ลง
รายการด้วย
นะครับก็มี สาธุชนสาธุชนศรัทธา ญาติโยม นะครับพี่น้องประชาชนของเรามา จุดมาเดิน เขาเรียกอะไรนะ เดินรอบพระธาตุนะครับ เป็นพุทธบูชาบูชาพระธาตุนะครับ บูชาพระธาตุก็ เยอะพอสมควรอยู่
เป็นมิตรและ
เยอะพอสมควรอยู่ นะครับเดี๋ยวจะ
พระนายเวร
ชวนแม่บ้านเดินสักหน่อยก่อนนะครับเดี๋ยวจะชวนแม่บ้านเดินสักหน่อยก่อน
เราเจ้าทั้งหลาย
นะครับมันจะชวนแม่บ้านเดินสักหน่อยก่อน
ทีมการและนาเต สาธุ
นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับพระธาตุนาดูน พุทธมณฑลอีสาน นครจำปาสี สวัสดีครับ